ชาวลัคนาราศีสิงห์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องของดาวจันทร์โดยเฉพาะค่ะ เรามาดูกันว่าในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 ดาวจันทร์จะส่งผลต่อชีวิตและอารมณ์ของท่านอย่างไรบ้างค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำพยากรณ์เรามาทำความรู้จักกับดาวจันทร์สักนิดนะคะ ดาวจันทร์เป็นดาวที่สำคัญมากในทางโหราศาสตร์ เพราะเป็นดาวแห่งอารมณ์และความรู้สึก ควบคุมการใช้ชีวิตประจำวัน ความสัมพันธ์กับผู้หญิงในชีวิต และเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัว สิ่งพิเศษของดาวจันทร์คือโคจรเร็วมากค่ะ เปลี่ยนราศีทุก 2-3 วัน ทำให้อารมณ์และความรู้สึกของเราเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เอาละค่ะมาดูกันเลยว่าลัคนาราศีของท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง ชาวลัคนาราศีสิงห์วันที่ 16 กับ 17 กรกฎาคมนี้ ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน อารมณ์ของท่านจะมีความไวเป็นพิเศษนะคะ ท่านจะรู้สึกอยากค้นหาความจริง อยากค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งของชีวิต บางท่านก็จะมีสัญชาตญาณหรือว่ามีความรู้สึก Sixth Sense ที่แม่นยำนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะสนใจศึกษาสิ่งที่ลี้ลับหรือบางท่านก็สนใจในเรื่องจิตวิทยานะคะ การทำสมาธิการพัฒนาจิตใจก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามขอฝากให้ ระวังเกี่ยวกับเรื่องข่าวลือหรือว่าข้อมูลที่ยังไม่แน่ชัดค่ะ วันที่ 18 กับ 19 ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษได้ตำแหน่งมหาจักรช่วง 2 วันนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความสนใจในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ รวมทั้งการเดินทางไกลค่ะ ท่านมีความกล้าหาญในการแสวงหาความจริงนะคะ หรือบางท่านก็ได้รับโอกาสในการศึกษาต่อหรือว่าได้เดินทางไกลได้เดินทางต่างประเทศนะคะ รวมทั้งก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ใช้ความรู้ความสามารถในการสอนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่โดดเด่นสำหรับท่านเลย ก็ขอให้ใช้พลังจากการที่ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งมหาจักรในการก้าวข้ามขีดจำกัด และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ท้าทายค่ะ วันที่ 20 กับ 27 ดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภได้ตำแหน่งอุดโอ ช่วง2วันนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะรู้สึกมั่นใจนะคะ มีความภาคภูมิใจในผลงานในความสำเร็จของตัวเอง เพื่อนร่วมงานก็จะมองท่านด้วยสายตาที่โอ้โหชื่นชม แล้วก็เชื่อถือท่านมากๆนะคะ ถือเป็นช่วงเวลาพิเศษสำหรับความก้าวหน้าในอาชีพ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับการยกย่องได้รางวัลจากการทำงาน โดยเฉพาะถ้าหากว่าท่านมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงหรือมีลูกค้าเป็นผู้หญิงเขาจะให้การสนับสนุนท่านเป็นพิเศษค่ะ ก็ขอให้ใช้โอกาสทองนี้ในการสร้างชื่อเสียงสร้างความสำเร็จในการทำงานนะคะ วันที่ 22 กับ 23 ดาวจันทร์สถิตณราศีเมถุนโอช่วง2วันนี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์เรียกว่าเป็นขวัญใจมหาชนเลยค่ะ ท่านจะรู้สึกเบิกบานนะคะ มองโลกในแง่บวก มีความกระตือรือร้น อยากสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ อยากจะเชื่อมต่อ อยากจะพูดคุยกับคนที่มีความคิดคล้ายๆกันนะคะ ท่านมีโอกาสพิเศษที่จะได้รับ ข้อมูลหรือว่าโอกาสดีๆจากเพื่อนฝูงจาก connection ของท่านก็ถือว่าเป็นช่วงดีสำหรับการเข้าร่วมกลุ่มใหม่ๆนะคะ สิ่งที่ฝากให้ระวังก็คือว่าขอให้ ขยาย connection อย่างชาญฉลาด อย่าเชื่อคำสัญญาหรือข้อเสนอที่ดูดีเกินจริงค่ะ วันที่ 24 กับ 25 ดาวจันทร์สถิตณราศีกรกฎได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ คือดาวจันทร์อยู่ตรงนี้เนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าเป็นเรือนที่ท้าทายนะคะ แต่การที่ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรก็ถือว่าดาวจันทร์มีความเข้มแข็งแล้วก็มีมาตรฐานในการเผชิญกับการสูญเสียหรือว่าการปล่อยวางค่ะ ท่านจะรู้สึกอยากพักผ่อนนะคะ อยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวนะ ไม่อยากจะวุ่นวายกับใคร ในอีกทางหนึ่งท่านก็มีความตั้งใจอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับการทำบุญหรือว่าการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะคะ ก็ถ้าหากว่าท่านมีเรื่องที่ไม่สบายใจก็ขอให้ใช้ความเข้มแข็งในการจัดการกับเรื่องราวต่างๆที่มากระทบจิตใจมากระทบความรู้สึกและมองหาโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆค่ะ วันที่ 26 ถึง 28 ดาวจันทร์สถิตณราศีสิงห์ตอนนี้ดาวจันทร์กลับมาสู่ราศีของท่านเองก็ทำให้อารมณ์ทำให้พลังงานเนี่ยกลับมาเต็มเปี่ยมเลยนะคะท่านจะรู้สึกเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่รู้สึกมั่นใจมีเสน่ห์เป็นพิเศษมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะก็เป็นจังหวะที่ดีสำหรับการเริ่มโครงการใหม่หรือว่าการแสดงความสามารถเพราะว่าชาวลัคนาราศีจะมีความสดใสแล้วก็มีบุคลิกภาพที่น่าดึงดูดเป็นที่ประทับใจค่ะก็ขอให้ใช้เสน่ห์ใช้ความมั่นใจให้เต็มที่นะคะแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างด้วยค่ะวันที่ 29 ถึง 31 กรกฎาคมสิ้นเดือนแล้วค่ะตอนนี้ดาวจันทร์สถิตณราศีกันได้ตำแหน่งราชาโชค ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีระเบียบมีความชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายทางการเงินนะคะท่านจะ อยากประหยัดนะคะแล้วก็มีความรอบคอบในการใช้จ่ายอยากจะสะสมทรัพย์สินอย่างมั่นคงนะคะบางท่านก็มีโอกาสดีที่จะได้รับเงินได้รับทรัพย์สินที่ไม่คาดคิดนะคะแล้วท่านก็จะบริหารจัดการการเงินได้อย่างเก่งมากๆเลยค่ะก็ขอให้เปิดใจนะคะรับความสามารถพิเศษของตนเองรับวิจารณญาณในการจัดการทรัพย์สินอย่างชาญฉลาดค่ะ ก่อนจากกันฉัตรขอฝากเกร็ดความรู้เรื่องการเสริมบารมีจากการบูชาพระพุทธรูปประจำดาวจันทร์นะคะพระพุทธรูปประจำดาวจันทร์คือพระพุทธรูปปางห้ามญาติหรือเรียกว่าปางห้ามสมุทรมาจากเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามทัพพระญาติที่ทะเลาะแย่งน้ำแม่น้ำโรหินีและทรงแสดงพุทธปาฏิหาริย์ห้ามฝนห้ามลมห้ามน้ำเพื่อโปรดพวกชฎิลสามพี่น้อง การบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติหรือปางห้ามสมุทรนี้จะช่วยเสริมบารมีด้านความสามัคคีในหมู่พี่น้องห้ามทุกข์ห้ามโศกห้ามโรคห้ามภัยและสอนใจให้รู้จักการประนีประนอมและใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาอย่างสันติค่ะ สุดท้ายนี้หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึกดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญหรือสนใจเรียนโหราศาสตร์สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์ดาวจันทร์ลัคนาราศีอื่นๆสวัสดีค่ะ